หลังจากที่หว่านข้าวเสร็จนะครับผม หว่านข้าวทำไร่ทำนาเสร็จก็มาหาช้างต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา มาเอาช้างไป เข้าร่มแล้วนะครับ หลังจากที่หว่านข้าวเสร็จนะครับผม หว่านข้าวทำไร่ทำนาเสร็จก็มาหาช้างต่อนะครับ สาวคำหมื่นของเรามาถึงก็ เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า วันนี้ผมไม่ได้มาพร้อมควาน พายทองคูณนะครับพายทองคูณ ได้ย้ายเข้าร่มแล้วนะครับแล้วคำหมื่นยังไม่ได้ไปนะครับ ทีนี้ก็ติดหนุ่มนะครับ เพราะว่าวันนี้ที่เราไม่ได้มาพร้อมกันก็คือ ควาน ควานพายทองคูณบอกว่าให้ ให้พักนะครับ ให้พักตัวผู้เพื่อจะเอากำลังนะครับ ผมผมก็เลยไปหว่านข้าวนะครับ ผมก็เลยไปหว่านข้าวถือโอกาสว่าเราไม่ได้ทำภารกิจเราก็เลยไปหว่านข้าวนะครับ ทีนี้เจ๊ไม่ได้ไปพร้อมนะครับ ดูครับ ลองหาแล้วครับอยากไปแล้วครับ ลองหาอยากไป ขนาดยังไม่ได้แยกกันนะครับ ผมคิดหนักเลยนะครับเวลาที่เราผสมครบ จำนวนแล้วต้องได้แยกช้างออกไปนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะ เอาคำหมื่นไปได้หรือเปล่านะครับผมเราต้อง ต้องแยกย้ายให้อยู่ไกลกันนะครับ เราต้องถนอมนะครับต่อไป ไม่ใช่อะไรนะครับก่อนที่เราจะแยกผมก็ต้องเรียน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่จำเป็นต้องแยกออกจากกันเวลาเราผสมเสร็จแล้วก็คือช้างเพศผู้นี้จะ ช้างเพศผู้นี้จะผสมเชือกใหม่นะครับ ดูเขาจะบอกอะไรเราหรือเปล่านะครับ เขาจะบอกอะไรเราหรือเปล่าบอกว่าต้องใช้บอกว่าอยากไปหา พลายทองคูณมั้งครับวิ่งมาหาเรานะครับ วิ่งมาหาเราสงสัยเขาอยากบอกว่าให้พาไปนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป เจ๊เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป อ่าเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวพาไปเงียบ เงียบเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป เออเออเฮ้า เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพาไป ไม่รู้ว่าจะ ขี่ไปได้หรือเปล่านะครับ อ้าวเน่งเน่งเน่ง วันนี้บรรยากาศก็ไม่มีแดดด้วยนะครับผม ก็เลยดูเหมือนจะ คึกคักนะครับ แล้วอีกอย่างก็ ลองหาตัวผู้ด้วยนะครับ ติดกันมากๆครับติดแรงด้วยนะครับผม พาทองคูณย้ายหลักไปแล้วครับเราต้องไป จะเอาเขาไป หากันนะครับไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอชมกันนะครับผมว่า จะไปถึงพลายทองคูณได้หรือเปล่านะครับ ลองหาใหญ่เลยครับเดี๋ยวผมจะพา คำหมื่นไปหาพลายทองคูณนะครับเดี๋ยวรอชมตอน พลายทองคูณนะครับ ตอนนี้ก็พาเดินมาถึง หนุ่มหล่อแล้วนะครับ พาเดินมาถึงพลายทองคูณแล้วนะครับผม ก็เป็นรถหญ้าแล้วนะครับ รถหญ้ารถที่เราเตรียมมาไว้ให้สองหนุ่มโอ้ขอโทษนะครับเตรียมไว้มาให้หนุ่มแล้วก็สาวเรานะครับ น้ำไม่ได้อาบเลยนะครับผมลงแค่ ดื่มน้ำแล้วก็ มาเลยครับไม่ลงน้ำไม่ได้ครับไม่ยอมลงให้นะครับ ดีใจแล้วนะครับผมมาถึงดีใจแล้วไม่ร้องแล้ว มาถึงแล้วดีใจแล้วจีเราดีใจแล้ว ตอนนี้มาถึงหลักแล้วก็ผูกเรียบร้อยนะครับ หญ้าอาหารนี่ก็ให้ เรียบร้อยนะครับสงบสติอารมณ์แล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าได้มาอยู่ใกล้หนุ่มแล้ว หายคิดถึงแล้วนะครับผม อันนี้เราก็ให้หญ้าเป็น เป็นยอดอ้อยนะครับผมเป็นยอดอ้อยอ่อนๆนะครับ ให้เยอะพอสมควรนะครับ ร้องมาตลอดทางเลยนะครับผมคิดถึงมากนะครับ เขาคงคิดถึงหนุ่มเขามากนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยดีแล้วนะครับผม สถานการณ์ปกติแล้วนะครับ คิดหนักเลยนะครับผมคิดหนักเลยครับตอนที่เราจะ ย้ายเขาไปที่ใต้สะพานเหมือนเดิมนะครับผม คิดหนักเลยนะครับเพราะว่า พายทองคูณนี้ก็มีคิวนะครับมีคิวต่อก็คือพังปูเป้นะครับน้องปูเป้ ถ้าเราไม่แยกเขาออกเขาจะติดมากแล้วก็จะมีอาการ หึงหวงนะครับเพราะว่า พังปูเป้ก็ไม่ถูกกับคำหมื่นด้วยนะครับถ้าอยู่ด้วยกันอาจจะมี อารมณ์หึงหวงโซ่อาจหลุดอาจขาดได้นะครับ ก็เลยต้องพยายาม เอาออกให้ได้นะครับ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะถามว่าบางคนอาจจะถามว่าทำไม ต้องแยกย้ายเขาออก เพราะว่า ตัวผู้เขาก็ต้องติดคิวนะครับตัวผู้เขาติดคิว มันไม่ใช่ตัวผู้เราเองนะครับ ตัวผู้ก็ติดคิวคิวผสมเหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องเอาออกนะครับจำนวนครบแล้วก็ต้องแยกช้างออกจากกันนะครับเพื่อดูอาการนะครับผม ถ้าอยู่แบบนี้ อยู่ด้วยกันแบบนี้ผมบอกว่าช้างของเราจะ ไม่นิ่งนะครับสงบสติอารมณ์ไม่ได้นะครับจะวิ่ง แล้วก็ ทำให้เราดูอาการยากลำบากครับเวลาเรา ดูอาการเราถนอมเรา เขาเรียกว่าอะไรครับเรียกว่า ดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ไกลบ้านแล้วก็ช้าง ร่าเริงตลอดด้วยนะครับ ชอบวิ่งตาม ตัวผู้แบบนี้เรา ทับเสร็จแล้วเราก็จะพยายามไม่ให้วิ่งไม่ให้ เดินเร็วนะครับ เราก็ถนอมเอานะครับเพราะว่าครั้งนี้เราก็หวัง หวังอย่าง หวังหวังไว้อย่างมากนะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็หวังกับคำหมื่นอย่างมากเลยนะครับทุ่มเท ทั้งแรงใจและก็ ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ช่วยคำหมื่นมานะครับ ผมก็ทำเต็มที่นะครับเพื่อให้คำหมื่นได้สมหวังและก็ เอฟ ซี ได้สมหวังนะครับ ผมก็อยาก รอลุ้นกันนะครับว่าจะได้เจ้าตัวเล็กหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นิ่งดีแล้วครับผมเดี๋ยวพาไปดู หนุ่มหล่อเราบ้างครับ นี่ครับผม มาถึงหนุ่มหล่อแล้วครับ พายทองคูณเอ้ย ให้มันหมานเด้อพายทองคูณ ตอนนี้พายทองคูณร่างกายคึกคักตลอดแล้วนะครับผมเพราะว่าเรา เรียกว่าเราเราอัด ใช้คำว่าอัดนะครับเราอัดเราบรรจุอ้อยได้นะครับ เราอัดเราบรรจุอ้อยได้นะครับช้างได้กินอ้อยเยอะแล้วก็กำลังวังชานี่ก็จะเยอะนะครับ ตอนกลางคืนเราให้กินอ้อยที่เป็นเป็นลำนะครับลำมีความหวานนะครับตอน ตอนกลางวันเราให้กินเป็นยอดๆนะครับเพราะว่าถ้าเราให้กิน แต่ลำอย่างเดียวช้างจะเก็บฟันนะครับเก็บฟันแล้วก็เก็บลิ้นนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับผมว่าเวลา ช้างกินอ้อยเยอะๆก็ไม่ดีนะครับ มีอาการร้อนในนะครับ เราต้องมีอาหารหลายๆอย่างผสมกันครับผม พายทองคูณ เอาให้ได้ลูกให้เต้าเด้อพายทองคูณเด้อ เอาให้ได้ลูกนะครั้งนี้หวังสุดยอดเลยนะ มึงคุณสวัสดีครับหน่อยเร็วลูก มึงคุณครับ มึงคุณครับผม สวัสดีครับน้อย อ้าวไม่ยอมอีก อีกสามครั้งสุดท้ายนะครับอีกสามครั้งสุดท้ายก็จะได้ แยกคำหมื่นไปที่สะพานเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ก็รอลุ้นรอติดตามกันต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ส่งกำลังใจมาให้พังคำหมื่นเสมอมานะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องพังคำหมื่นนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ